เอสเรียวสามดาวกับกับเกต Runann มาอีกแล้ว <laughs> กูตีทิ้งกูยังได้
ไอ้เหี้ย
Runann อะ
อยากให้มึงเล่นจัดอะ
เอเรียวเรียบร้อย
อาจจะเอตัวเอง ตอนนี้ช่อง ZynchroMole มีระบบสมาชิกแล้วนะจ๊ะ สิทธิประโยชน์ที่จะได้มีตามนี้เลย
อืม โอ้ยพีนแมติก โอ้ได้แชมป์ดุ๊บกูคงต้องเล่นสามดาวไอ้สามบาทรีโลเนี่ย
โอ้โหย
โอ้กูได้คอนว่ะกูเล่นคอนดีวะ
นั่นดิ
เล่นคอนดีวะ เฮ้ยเดี๋ยวกูได้เฮอริเคนว่ะอยากลองเล่นอันเนี้ยเอสเรียวธนูธนูสามอันมันเก่งจริงเปล่าวะไม่รู้ว่าคอนเทนต์ชีวิตติดคอนเทนต์กูไปละธนูสามอัน ไปช่วยอย่างไวไอ้เหี้ย มันจริงหรือหลอกไว้เหี้ยแม่งบอกว่าเอสเรียวธนูตีกระจายสามชิ้นอะเทียเอเซีย
มัวบอกว่า
แม่งแม่งโม้ไว้เหี้ย เล่นคอนดีๆไม่เล่นโยนใช่อุ้ยทันปะเนี่ย
<laughs>
ไอ้แล้วโผล่มาโดนก่อไฟเผาเดอร์เผาไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยเมื่อกี้มันไปยืนข้างๆเผาเดอร์ข้างโดนก่อไฟเผาเฉย
Don't with me. I'm no different.
ไอ้เหี้ยนี่ของปูจัดอะดัมมี่
มาเล่นกับปูเลยมาเล่นปูบ้างไงกูไม่เห็นปูเลย
มีคนเล่นเหรอไม่มีนี่ถ้าไม่เล่นปูก็กอกิแต่ปูน่าจะ work กว่ามั้งมันมีบุยเซอร์ด้วยลงโนโน่ให้มันติด experiment
เอาเดี๋ยวมีมาตายอ่ะ
เอ็ดดัมมี่มาแทง
โดนโดน
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
โดน น้องส้มน้องส้ม แหละ
อุ้ยเกือบ
โดนส้มยิง
โอ้ยแล้วของไปอยู่กับสเวนกูจะได้ไหมเนี่ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา ธนูสองอันแล้ว ไอ้เหี้ยบิวปัญญาอ่อน ไม่ก็เล่นโนเซนติเนลไฮเมอร์แล้ววะรอดูก่อนแล้วกัน ได้อะไรก็เล่นกัน เฮียเซรีกูตีนัดเดียวแบบทำ damage ทั้งบอร์ด <laughs> แต่ damage แบบทีละจริง
โอ้โห
ไม่ตายสักตัวเลยเหี้ยทำไปสามพันนะแต่ไม่ตายสักตัวเลย ตัวนานไม่ถึง
แล้วคอมคอมคอมกูตีช้าด้วยนะถึกอย่างเดียว
ยังตีไปสามพันแต่ไม่ตายสักตัว
มี Academy Enforce Automata
คราวนี้มีของเป็นอะไรวะ
โอ้โหไม่ดีอะไรมึงว่า
นี่ไงอันอันสุดท้ายเป็น Runann แต่ว่าห้าเลยต้องเล่นห้ากูต้องเล่นห้าถึงจะได้ Runann โอ้โหอย่างเยอะเล่นห้าเล่นไงต้องมียันเจดอะ
พาวเดอร์เกาะเผาไว้อะ เอามาแทงอะ
<laughs> นี่ไงซีรีส์กูทำ damage แบบทั้งบอร์ดสามพันเจ็ด กูต้องไปช่วย
ตูม เออ
<laughs> ดูซีรีส์กู
ไอ้เหี้ย
อี
ก็รู้ว่ามาหลายตัวไอ้เหี้ย <laughs> ตัวเดียว
ว่าแต่เดียวไอ้ตัวตัวหน้าโคตรบางอะ กูตีเต่านานขนาดนี้เหรอแม่งถึงแบบ overtime เลย
This is for everyone I've lost.
ปูมันต้องโลหาเวลไหนนะ
เวลหกเวลหกเจอสองบาทเยอะถ้าสามบาทก็เวลเจ็ดไม่มีนะ academy หรืออะไรสักอย่างเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ Automata หกได้ไงโอ้มันมีตาสองอันเลยเฮีย ไอ้ไอ้เดด
โคตรไว
เดดบอทกูกำลังเจอมันอยู่นี่ว่ะโอ้โห อย่างไวอ่ะคือไอ้เฮียโคตรแรงแม่งยิงขึ้นทีละพันสองอ่ะขึ้นพันสองเลือดแทงกูยังไม่ถึงเลยโอ้ยเฮียนี่มีเอสเรียวไอ้เฮียนี่เล่น academy ใครเนี่ย
หวานหมูเลยไอ้เหี้ย
อืมสามทองอันนี้น่าสนว่ะ อืมสามทองไม่มี เอสเรียวให้กูสักตัว โอ้โหพาวเดอร์สามดาวแล้วพาวเดอร์แม่งสามดาว
เราเดอร์แทง
<laughs> เข้ามาโคตรปัญญาอ่อนตีกระจายสามอัน สองอัน อุ้ยอุ้ย ทันไหมเนี่ยไม่ทัน
กูบูเซอร์หกอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs> อื้อหือวลาดแบกอีกที่เฮียคอมนี่อย่างตึงอ่ะไอ้มังกรม่วงเนี่ยข้างหน้าแม่ง อีกาวอชเชอร์อีกแม่งยิงตัวหลังเขาทีละแปดอ่ะเขาคอกเมากู โคตรเบา เอ็ดเลียว เนี่ยนี่เอ็ดเลียวแต่กูต้องการตีกระจาย ตีกระจายสามชิ้น
Rally to me.
มีติบโกบดัมมี่สี่บาทสามบาท
เอาสามบาทดีกว่าวะเอาสามบาทดีกว่า ขวยไม่มีเดียว
Rally.
This may hurt.
Friends just get in the way.
I found my hate in the fire.
Eat this!
อี
We do not.
มีตีบโกบสี่บาทแล้วก็สองบาทสามตัว
ติบโก
มึงมีเอเดียวไหม
ไม่เจอเลยนี่
My quest beckons.
Good to the last drop. Every web a masterpiece.
เอ็ดเดียวกูอยู่นะ เฮียนี่ก็เล่น Academy แล้วแม่งฮิต Academy หมด แม่งได้ Academy สี่ตัวเลยเวลหกแม่งได้ยันไฮเมอร์กูยังไม่ได้ตัวเฮียเลย
Rally to me.
ทั้งแม่งเลยเฮียขึ้นเจ็ด
They will be silent.
I was lucky to get into the academy. I can't.
We will resist.
<laughs> ของขายฝันนี่อะ
โอ้โห รีโลเลยอะไรเงี้ย
ได้ตา Academy ว่ะ
I was lucky to get into the
อ่านได้เรียวตัวหนึ่งโอเคโอเคโอเค แล้วกูได้รูแนนเพิ่มอีกแล้ว แรงขึ้นเยอะเลยเดียวสองดาว
Someone scrape this idiot off the floor.
มาแล้วคอมขายฝัน เรื่องทวิตอันนี้เหรอทวิตสองดาวเหรอ
เออกูละงง เรียบร้อยเรียบร้อยปู
อยากได้ตัวอะไรวะอยากได้กอกิ
อะไรอะอัดก็กิ
กอกิไม่ว่ากอกิไฮเมอร์เจสสามตัว อุ้ยแรงแรงจัดแรงเยอะเยอะแรงขึ้นเยอะเลยอะ สองดาวอะ เร็วๆกูตีทั่วบอร์ด ไม่ใช่หรอกตัวหน้าแม่งยืนไหวอะ นี่เราอีกสองดาวอะ
อืมกูโคตรหนา
<laughs> มึงทอลูกเต่าได้อะไรวะน่ะ
ได้เงินนี่ได้เงินกูเอามาโลหาไอ้ไอ้นี่
ก็กี่วะ กูจะมีรูแนนห้าชิ้นแล้วมั้งไอ้เฮียบอลเนี่ย ต้องทำเป็นเรียวสามดาวด้วยถึงจะโหดอะขาดิกหกเลยอะเฮียอันนี้ก็เล่น Academy อันนี้ก็เล่นไอ้เฮียนี่มีห้าตัวคือไม่ได้แล้วอะ ต้องไปขึ้นหา ขึ้นเวลหา อะไรวะให้เมอร์ดีกว่า
Where they fell, freedom grew.
เฮ้ยมันแรงอยู่นะเนี่ย หมื่นหนึ่งอะทำเป็นเล่นไป ความเร็วโจมตีสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้แม่ง
There's no going back!
ตียับอะแม่งจะได้ Sorcerer หกแล้วนี่หว่าโอ้ Automata เจ็ดไอ้เหี้ย
ล้นนะเกินแล้ว
มัน นี่มันมีตาทั้งสามอันเลยโคตรเวอร์แต่มันเวลหกไม่มีตังค์คืออะไรวะกูงง มันทำอะไรมาวะเวลหกไม่มีตังค์เฉย โดนกูไอ้เหี้ยไอ้เลียวกูรัวบอด ตัวหลังตายหมดอะตีตัวหน้าตัวหลังตายอะ รีบๆตายดีมันขายเร็วยังวะไอ้นี่มีเรียวสองตัวนี่มี
กูมีหนึ่ง
สามสี่ห้าเป็นเจ็ดละสามสี่สิบสองตัวตอนนี้มันมี มันมีสิบแปดตัวเยอะ
I was lucky to get into the academy. I can't let
โหละไฮเมอร์มา ไปแล้วเฮีย ใครจะเอาก็เอา Academy ห้าแล้ว มาดิโดนได้เดียวกู
หนู หนูข้างจัด
ดูบอร์ดกูดีอย่าดูแนนห้าชิ้นเนี่ย กูจะน้าไปได้ไงเนี่ยขาดเจเราจะเป็นจะเป็น Academy หก
มีคอมพลีทห้าทองตีบโกกเจ็ดบาทเจ็ดทองอ่ะ
เอาคอมพิวเตอร์
อืม
มารูแนนมาชิ้นมา เอาห้าห้าหน่อยจอกอแบบกระจายเหรอวะหรือว่าของให้แทงเดียวของให้แทงเดียว กระจายเดียว เจาะเกาะทวนหน้า แล้วกูจะเอาหมัดให้ใครวะเนี่ยต้องรอได้เจ็ด อืม โคตรแรงอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูแพ้สแคปว่ะ
ยังมาช่วย
เฮ้ยมาทันมาทัน
มาแล้วสามชิ้นดูแนนอู้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยมันก็มาโอ้ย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 
คอมเหี้ยนะมันมันเยอะแยะอะไรไปหมดเลย
เอ้ยคอมโปโลไอ้เหี้ย
Academy ห้า มีโบราณห้าบาทตีบโกบ
แน่นอน
โบราณเหรอ
อืม
โบราณโรเบอร์
เฮ้ยได้สตันมาลูกตุ่มใส่อะไรดีว่าใส่ใส่เซ็ต
แต่ถ้าใส่แล้วมันจะแบบว่ายิงช้าจำกัด Attack Speed เป็น ศูนย์จุดห้า แล้วมันจะกันตันได้กันตันแล้วต่อยก็เป็นตัน โอ้โหสแคป นี่มันเจาะเกาะแค่ไม่กี่ตัวเองปะเนี่ยหลอกกูปะเนี่ย ดาร์ธวิสเปอร์เนี่ย โหข้าง เรียบร้อย
แพ้ไปเฮีย
เฮียเอา Academy กูคืนมาไอ้สัส เอาเอเรียวกูคืนมา
เฮ้ย X X X เลยอย่างงี้ X
เอากันแน่ กันกันกัน
มันไม่แย่งหรอก
เอาเจาะเกาะเดี๋ยว แม่งเจาะเกาะปลอมไม่เฮียว่าลาดวิสเปอร์เอาไปทุบทิ้งเดี๋ยวแม่งเจาะตัวเดียว
อะไร เอเรียว
เอเรียวสามดาวกับกับเจด Runaan มาอีกแล้ว <laughs> กูตีทิ้งกูยังได้
ไอ้เหี้ย
Runaan อ่ะ
อยากให้มึงเล่นจัดอะ <laughs> คอมคอนเทนต์อะ
เฮียกูตีมันเลย
Holy fuck
เฮีย Runaan กู Runaan หกชิ้นอ่ะ กูแล้วอย่างแรงอ่ะ อันนี้ก็แย่งกูเอเรียวโดน
สู้ไม่ได้มันสู้ไม่ได้ <laughs>
เรียบร้อยเลือดแดงไปหนุ่ม เอ้ายังไม่แดง ให้กูโลหาเวลแปดได้ไหมเผื่อเจอ warwick
ไม่อ่ะ
ไม่เผื่อเจอ
มันจะเจอวะนี่เผื่อน
เผื่อเผื่อเวลแปดมันเจอบ่อยอยู่
อย่าเพิ่งอ่ะ ได้เลยแต่ก็ยังไม่อัพเวลเลยหลังมังกรอ่ะ
ยังเหลือเอเรียวกี่บอท
กูมีสองอ่ะ
มึงดูดิเฮียนี่เล่น Sorcerer ยังมีเอเรียวสี่ตัวไอ้เหี้ยแม่งแบบโหกันกวยอะ มึงมีสองใช่ปะแต่กูต้องหาอีกหนึ่งมึงก็ต้องหาอีกหนึ่ง
ใช่
แต่อันนี้เลือดแดงละ อะไร ออโตมาต้าเจ็ดออโตมาต้าเจ็ดตลกอ๋อแต่คือกูอยากลงเจดอะอยากให้แม่งเป็น academy หกกูต้องอัพเวล
อุ้ยกูเจอเอสเรียวไอ้เหี้ยกูเจอตัวหนึ่งละ
เอาดี
ล็อกเลย
เดี๋ยวกูโลหาอีกตัวกันค่อยอัพเวล
Curiosity is gonna kill one of us.
ส่งเลยนะ
ส่งมาเลยส่งมาเลย เอเรียวเรียบร้อย ลงตัวอะไรได้วะเนี่ย ลงนามีแม่ง Runaan มาอีกชิ้น <laughs> จะรู้อะไรเยอะ ก็ Runaan ให้เจเดียววะ
มันน่าจะแพ้ก่อน
ก็ Runaan คอนเทนต์ครับ รอเจมาเอาของโยก วางแมงมุมผิดที่หรือเปล่า อีเหี้ย โอ้จบแล้วปะเนี่ยนี่อันนี้เพิ่งเลือดแดงวะ โอ้โห
แต่
cutscene แบบว่า คือแบบถ้ามึงฆ่า
โคตรโคตรยาวอ่ะ
ฆ่าคนเสร็จมึงไม่มีเวลาซื้อ shop อะ นานจัดอะมึงขาดเลยนะขาดหมาใช่ปะ
มันจบแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ เวลเจ็ดนะนี่ สงสัยเลือดเยอะเกิน
เนี่ยกูโยกให้ดูเลยเนี่ยกู Runaan เพิ่ม Runaan อีกชิ้น โหเอสเรียวหรอแล้วไงกูเอสเรียวสามดาวอยู่ดี มันไม่ได้ห่วงมันเล่น academy <laughs> มันเลยต้องมีเอสเรียว อู้โคตรแรง กวาดบอร์ดอะ
ไอ้บอร์ดกูแปลกๆว่ะแต่ไม่เป็นไร
ชนะแล้ว มาแล้วสาม Runann เอสเรียวกู <laughs>
โดนกูจับทุ่ม
slam dunk เลยอ่ะ ไอ้เหี้ยกูหยิบมาจะรั่วไอ้เหี้ย
ชนะชนะแบบตอนแรกมีทรงเหมือนจะแพ้
ไอ้เหี้ยก่อนก่อนจะยิ้มหน้ากูเครียดมาก่อนตอนแรกกูคิดว่ามันจะเน่าอะไรไอ้เหี้ยคอมเนี่ยแต่ดูแม่งให้ Runann กูมาเจ็ดชิ้นไอ้เหี้ย
มันเหมือนแกล้งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหมือนแกล้งนะแต่แม่งแรงอ่ะไม่แบบตี auto เดียวแล้วแม่ง damage กระจายไปโดนทั้งบอร์ดอะตัวหน้ายังไม่ตายเลยตัวหลังแม่งเละหมดแล้วอะ